สวัสดีครับ บ่าวต๊อบครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำน้ำพริกหมูลุยสวนกันครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย มะเขือเทศสีดาสี่ลูก รากผักชีหั่นสี่ราก กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ พริกบด 2 ช้อนโต๊ะ หมูสับ 100 กรัม พอได้แบบนี้แล้วเราจะมาปรุงรสกันครับ ปรุงรสด้วยพริกเผา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสภูเขา 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ทีนี้เราก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ตบท้ายด้วยผักชีไทย แล้วก็ต้นหอมซอยครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ แล้วตักใส่จานได้ครับ โรยด้วยพริกทอด ทานคู่กับผักต่างๆ ระวังนะครับ เจอเมนูนี้เข้าไป งานนี้มีเบิ้ลข้าว